ช่วงนี้แขนผมไม่ดีเลยครับพี่พี่แขนเป็นไรอ่ะแขนเป็นฟออ่ะขอเป็นแฟนฮันนะกราบสวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บาทรับพี่บอลวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันจ้าพี่พี่ค่าจะส่งเด้อห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีเลยครับผมมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่ เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดจ้ามาจับพี่พี่บอนด่างบอนป้ายสวยๆเนาะต้นด้านหน้านี้ ด่างปลาคาร์ฟเข้มๆสวยดุดันไม่เกรงใจใครอ่านี่เจ้าปลาคาร์ฟครับพี่ด่างปลาอ่าเจ้าปลาคาร์ฟใบกลมสวยๆครับพี่อันนี้คือด่างปลาคาร์ฟเข้มๆเลยนะพี่เข้มๆเลยกระถางหกนิ้ว จัดไปครับพี่สายใหญ่นี่ เจ้าปลาคาร์ฟสามร้อยบาทจ้าสามร้อยบาทหน้าสวยเข้มๆเลยต้นนี้ เจ้าปอแก้วเจ้าปอแก้วด่างปลาคาร์ฟเจ้าปลาคาร์ฟเฉย อ่าเจ้าปอแก้วครับพี่หน้าเข้ม สวยๆดุดันสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่ๆ นี่หน้าด่างสวยๆจ้ะ นี่ สามร้อยบาทเจ้าปอแก้วถัดมาเป็นมงคลสยามครับพี่เขียวตัดแดงสวยๆไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วเช่นกันไซส์อันนี้ต้องบอกว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยมงคลสยามสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วจ้ะนี่นี่ยกนี่ด้านข้างครับนี่ คือเป็นมงคลสยามไซส์ใหญ่เดี๋ยวผมเอานี่มือสอดให้ดูใบล่าสุดเนาะใบนี้เลย นี่สามร้อยบาทไซส์ใหญ่มากไซส์ใหญ่มาก ไซส์ใหญ่มาก สามร้อยบาทครับพี่มงคลสยามสามร้อยบาทอันนี้ต้นที่หนึ่งแล้วกันขึ้นต้นที่หนึ่งไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมีเจอข้างหน้าพี่ใส่ run number ไว้ก่อน มงคลสยามต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งแล้วก็อันนี้ อ่าเจ้าปอแก้วต้นที่หนึ่งเช่นกันครับพี่ใส่ number ไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อไปเจอข้างหน้าจะได้ขึ้นต้นสองสามสี่จะได้เลือกกันได้ถูกเนาะ นี่ชอบต้นไหนเล็งต้นไหน เลือกต้นไหนจัดไปครับพี่จำ number ไว้แล้วโทรมาบอกได้เลย ได้สวยตรงปกของแท้แน่นอนครับพี่ผม run number ให้เรียบร้อยมงคลสยามสามร้อยเนาะตอนนี้ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งอาถัดมาด้านนี้ หน้าหวานๆต้นนี้จะพี่กระถางหกนิ้วนารีบูรพา หน้าชมพูหวานสวยจ้ะนี่ ป้ายสวยแจ่มจึ้งใบนี้ฮาร์ฟครึ่งเลยใบนู้นนะมีแล้วก็ใบใหม่เนาะออกมาแล้วนารีบูรพาจากกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่กระถางหกนิ้ว ต้นใหญ่ๆนารีบูรพาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะกระถางหกนิ้วสวยๆเลยนารีบูรพาป้ายมาแจ่มๆแบบนี้อ่ะต้น อ่านารีบูรพาน่าจะมีต้นเดียวแหละพี่ น่าจะมีต้นเดียวนารีบูรพาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางหกนิ้วเนาะกระถางหกนิ้วหน้าสวยๆเลยนารีบูรพา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ถัดมาทางฝ้าฝั่งนี้อันนี้เป็นลูกไม้ อ่าเมล็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปล่างให้ดูก่อน ลูกไม้เมล็ดด่างดำแดงนะครับพี่เนาะตอนนี้นี่ ลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับพี่เพาะเมล็ดเนาะเหมือนสะโพกนี้จะมี ความแบบว่าด่างขอบทองด่างทองมาหน่อยๆนะพี่เป็นลูกไม้เมล็ดด่างดำแดงตัดกันแบบนี้นะครับพี่กระถางห้านิ้วเนาะกระถางห้านิ้วกระถางห้านิ้วโอ้หลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่มาแล้วนี่หลอดใหม่ปีประมาณนิดนึงแล้ว ลูกไม้เพาะเมล็ด หน้าแดงดำแดงสวยๆแบบนี้จ้ะพี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะสี่ร้อยห้าสิบบาท คือด่างแบบด่างเหมือนพวกปีศาจแดงนะพี่คือดำดำแดงแบบนี้เนาะ ด่างออกคล้ายๆพวกปีศาจแดงเลยนี่ อันนี้เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดของสวนนะพี่นี่เห็นไหม ดำแดงตัดกันสวยๆจ้ะสี่ร้อยห้าสิบ กระถางห้านิ้วลูกไม้เพาะเมล็ดจ้ะเพาะเมล็ด นี่ผมว่าตอนโตน่าจะมีการแบบเปิดหน้าทองแน่นอนเปิดหน้าทองเพราะว่าใบเนี้ยครับพี่สะโพกเหมือนจะเริ่มมาแล้วเนาะเหมือนจะเริ่มมาแล้ว ลูกไม้เพาะเมล็ด สวยๆจ้ะสวยๆเลย ด้านนี้มหาบัณฑิตครับพี่มหาบัณฑิตเนาะด่างปลาครับตระกูลด่างปลาคาร์ฟเช่นกันมหาบัณฑิตเม็ดแดงใหญ่ๆเปิดด่างแบบนี้ครับพี่เปิดด่างแบบนี้เลยมหาบัณฑิตกระถางห้านิ้ว ต้นโตๆไซส์ใหญ่ๆครับพี่มหาบัณฑิตมีต้นเดียวถ้าจะมีต้นนี้น่าจะเป็นต้นหน่อครับพี่เพราะว่าชิ้นผ่าที่ผ่าไป เน่ายกกระปุกเลย <laughs> มหาบัณฑิตไม่มีขึ้นมาเลยครับพี่เหลือต้นนี้น่าจะเป็นต้นหน่อที่ที่ที่ปาดแยกไว้แล้วก็ชิ้นผ่าเน่าหมดเลย มีต้นเดียวเนาะต้นนี้มหาบัณฑิตสามร้อยบาทจ้าพี่ไม้หายากเด้อไม้หายากเด้อด่างประครับมหาบัณฑิต เม็ดแดงใหญ่สวยครับพี่นี่ สามร้อยบาทจ้ะ น่าจะเป็นใช้ขอใช้คำว่าน่าจะเป็นไม้หน่อเพราะว่ากระปุกผมเน่าหมดเลยเน่าหมดเลยอ่ะถัดมาเป็น อ่าตีเพชรตีเพชรอาวุธคู่กายของหนุมานตับรามเกียรติ์จ้าบอลกับเริ่มกัดชมพูมาแล้วครับพี่ตอนโตกัดชมพูทั้งใบสวยมากต้นนี้ไม้แยกหน่อตีเพชรจ้ะ ตีเพชรสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถางห้านิ้วแล้วกระถางห้านิ้ว กระถางห้านิ้วไม้แยกหน่อตรีเพชรเริ่มกัด ชมพูมาแล้วเด้อไม้แยกหน่อสวยๆเลยไซส์โตๆสองร้อยห้าสิบบาทตีเพชรจ้ะ ตรงนี้มงคลสยามอ่ะเขียวป้ายแดงแดงป้ายเขียวตัดกันสวยๆครับพี่มงคลสยาม ต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนะเมื่อกี้ขึ้นไปต้นที่หนึ่งเนาะอันนี้ต้นที่สองมงคลสยามสามร้อยบาทกระถาง หกนิ้วต้นที่สองจ้ะต้นที่สอง นี่ต้นที่สอง สวยๆเลยอ่า นี่นะเมืองนนท์ศิราหุ้มอ่ะไปต้น ไปตู้ไปต้น <laughs> ไปตู้ถัดไปกันดีกว่าพี่ตู้ถัดไปกันดีกว่าเนาะ ปิดไปก่อน อ่ะ ต้นนี้ละกันครับพี่ต้นนี้ละกันนี่ด่างสวยเลยทับทิมทองครับพี่ทอทอทอทับทิมทองด่างสวยๆด่างจัดจ้านในย่านนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถางหกนิ้วเนาะ ทับทิมทองทับทิมทองทับทิมทอง ทับทิมทองนี่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทเนาะนี่ใบใหม่เปิดหน้าทองมาแล้วสวยๆจ้ะทับทิมทองฟอร์มกระถางหกนิ้วสวยๆต้นนี้เลยครับพี่ ได้ตัวนี้เลยจัดไปเลยสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วทอทอทอนี่ผมผมเรียกสามทอนะถามทอเพราะว่าชื่อทับทิมทองแล้วทับทิมทอง หน้าด่างสวยจัดจ้านมากครับพี่กระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่ฟูกำลังดีเลยกำลังดีเลย ทับทิมทองสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาทนี่ทับทิมทองถัดไปอ่าทางนี้ ศิลาหุ้มทองหน้าทองครับพี่หน้าทองพื้นใบเขียวด่างทองสวยตัดกันแจ่มแจ่มเนาะศิลาหุ้มทองกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่ใบล่าสุด ใบนี้เหลืองทองอลามแท้แรตะลึงฮันน่ะฟอร์มเต็มครับพี่ศิลาหุ้มทอง กระถางหกนิ้วเช่นกันสามร้อยบาทจ้ะนี่หน้าด่าง เหลืองทองสวยเข้มเข้มครับพี่ ทองกว่านี้ อ่าถ้าทองกว่านี้ก็ต้องบาทละสามหมื่นกว่าแล้วนะพี่ <laughs> ทองแท้ทองแท้นั่นทองแท้อันนี้อันนี้ทองบอนสีเนาะหน้าทองหน้าทองศิลาหุ้มทองสวยๆสามร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วต้นนี้ศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทอง อ่า บัวกันหาผมเอื้อมถึงไหมนะบัวกันหาครับพี่ บัวกันหาหน้าด่างสวยๆใบใหม่นี่เปิดใบรองก็เปิดฮาร์ปนะพี่แล้วก็ใบใหม่เนาะนี่บัวกันหาบัวกันหา ต้นนี้เลย บัวกันหาดหน้าด่างสวยๆต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่สองร้อยห้าสิบบาทเนาะบัวกันหาสองร้อยห้าสิบกระถาง ห้านิ้วกระถางห้านิ้วกระถางห้านิ้วอ่า แล้วก็ด้านนี้ เทวกรรมรังรึกเฮ้ยเทวกรรมรังรักครับพี่เทวกรรมรังรักหน้ากัดเม็ดสีมาแล้วสวยๆแบบนี้เลยไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วผมเอื้อมไม่ถึงพี่ <laughs> ผมเอื้อมไม่ถึงเพราะว่าอยู่มุมตู้ฝั่งนู้นนะผมผมยื่นโทรศัพท์ไปแล้วกันเพราะว่าตู้ฝั่งนู้นมันจะเปิดยากนิดนึงมันติดอ่าเสาติดเสาเหล็ก นี่ต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่เทวกรรมรังรักกระถางหกนิ้วต้นนี้กัดเม็ดสีมาสวยสุดสุดสวยแล้วนี่เม็ดสีมาสวยสุดสุดสวยยังแจ่มเลยขอบใบทองด้วยนี่ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่เทวกรรม รังรัก กัดสีสุดเลยกัดสีสุด อ่ะต้นนี้ ต้นนี้หน่อยชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมถามน้องก้อยก่อน <laughs> อยู่ๆสตันไปแป๊บหนึ่งครับพี่ลืมชื่อลืมชื่อ เว้นยา หน้าชมพูมาแล้วสวยๆคุ้มทรัพย์ครับพี่คุ้มทรัพย์หน้าชมพูหวานเจี๊ยบเลยต้นนี้กระถาง อ่า ห้าจุดห้านิ้วห้าจุดห้านิ้วคุ้มทรัพย์ใหญ่คุ้มทรัพย์ใหญ่ นี่ ผมว่าหัวแก่แล้วพี่เพราะว่านี่น้องหน้าชมพูมาสวยแบบนี้แหละขอบใบชมพู สวยๆแล้วก็พื้นใบชมพูเข้ม หวานเจี๊ยบจากคุ้มทรัพย์ สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้เลยกระถาง ห้าจุดห้า ใหญ่ๆจัดไปต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทคุ้มทรัพย์ครับพี่คุ้มทรัพย์ หน้าชมพู สวยสวยอะ ถัดมาตรงนี้เป็นนารีบุรพาต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเมื่อกี้ขึ้นไปต้นที่หนึ่งเนาะอีกตู้หนึ่งมาเปิดเจอตู้นี้เฉย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับพี่นาลีบูรพาหน้าสวยหวานกระถางหกนิ้วต้นนี้ต้นที่สองครับพี่นาลีบูรพาต้นที่สองเนาะ ใส่แท็กใส่ number ไว้ให้เรียบร้อยชอบต้นไหนรักต้นไหนเล็งต้นไหนไว้เลือกเลยจ้ะใส่ number เรียบร้อยนาลีบูรพาต้นที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่นี่ฟอร์มนี้สวยๆเลย ฟอร์มใหญ่ล้นกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว มุมนี้กันหน่อยครับพี่มุมนี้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  อ่ะบอลกราบบอลกราบบอลกราบกันหน่อยบอลกราบ อุดออา เพชรศรีบุรพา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 บอลกราบด่างเหลืองครับพี่บอลกราบด่างเหลืองเนาะนี่ฟอร์มนี้ ฟอร์มเต็มเต็มใบใหม่ล่าสุดด่างเหลืองฮาร์ฟครึ่งสวยๆจ้ะ เพชรศรีบุรพาสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาท เป็นจัดอยู่ในตระกูลบอลกราบนะพี่เนาะเพราะว่าเป็นเนี่ยบอลกราบอันนี้มีแข้งเขาแข้งเขา บอลแข้งบอลกราบจะอยู่ในตระกูลบอลกราบเพชรศรีบุรพาสามร้อยบาทหน้าด่างเหลือง สวยๆกระถางห้านิ้วจ้ะกระถางห้านิ้ว นี่ ด่างเหลืองทองสวยเลย แล้วก็ด้านในต้นนี้ หน้าด่างปลาคาร์ฟอีกต้นครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าอ่า พรมณีพรมณี พรมณีนี่ใบใหม่สุดจัดครับพี่แต่ใบนี้น้องอาจจะสวยแซ่บไปหน่อยโดนแทะครับพี่ <laughs> แต่น้องโดนกินตั้งแต่เกิดนะพี่ตอนนี้นะตอนนี้ไม่มีไม่มีตะกแตนแล้วผมว่าน่าจะโดนตะกแตนกินไป น่าจะโดนตะกแตนจะแหว่งนิดนึงใบใหม่ล่าสุดแต่หน้าคือ สวยเข้มจัดสามร้อยบาทจ้ะพรมณีหน้าสวยสวยด่างปลาคาร์ฟด่างปลาคาร์ฟน้องมีแข้งด้วยพี่เพราะว่าพรมณีจัดอยู่ในตระกูลบอนกราบเช่นกันนะครับพี่เนาะ มีแข้งน้อยๆสวยน่ารักครับเลยพรมณีสามร้อยบาทจ้ะหน้าสวยเข้มแบบนี้เลยกระถางห้านิ้วกระถางห้านิ้ว พรมณีอ่ะด้านนี้รัตนรุ่งโรจน์โอ้โหใบใหม่ เปิดเหลืองทองออกมาเลยกลางมาแล้วนิดหนึ่งนิดหนึ่งนี่หน้าใบใหม่เหลืองทองสวยครับพี่ต้นนี้ รัตนรุ่งโรจน์รุ่งโรจน์นี่รุ่งโรจน์รุ่งโรจน์มันจะมีรุ่งเรืองเนาะรุ่งเรืองมันจะเป็นหน้าด่างอ่าชมพูครับพี่ชมพูอันนี้รัตนรุ่งโรจน์จะเป็นหน้าออก ขึ้นใบเขียวออกชมพูอ่อนแบบนี้แล้วก็ใบใหม่เปิดเหลืองทองมาแล้วต้นนี้ กระถางห้านิ้วรัตนรุ่งโรจน์สามร้อยบาทครับผม สามร้อยบาทหน้าสวยๆเลยต้นนี้รัตนรุ่งโรจน์ ใบร่างด่างตั้งแต่เกิดครับพี่ใบร่างก็ด่าง ด่างห้านิ้วอ่ะสวยๆเลย ด้านนี้เป็น เศรษฐี เศรษฐีพันล้านครับพี่เศรษฐีพันล้าน ด่างสวยต้นนี้เศรษฐีพันล้านด่างพอดิบพอดีแบบนี้โตไวครับพี่หลอดใหม่มาอีกแล้วสวยบุ้งๆนะครับไม่แกนนะพี่เนาะไม่แกนเนาะ พี่บางคนบอกว่าเศรษฐีพันล้านเคยเลี้ยงแล้วแล้วมันแกนไม่โตแต่ของผมไม่ไม่แกนนะครับพี่นี่ น้องพุ่งสูงโตปกตินะครับกระถางหกนิ้วนี่คือ ล้นกระถางหกแล้วเนาะนี่ให้ส่องให้ดูด้านบนแบบนี้เห็นไหมกระถางละสองร้อยบาทจ้ะ เศรษฐีพันล้านครับพี่เศรษฐีพันล้านเนาะด่างฮาร์ฟสวยๆนี่ ด่างขาวใบใบใบนี้เปิดเหลืองแล้วใบใหม่หลอดใหม่มาแล้วด้วยครับพี่ เศรษฐีพันล้านสองร้อยบาทต้นนี้สวยๆเลยมงคลสยามฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่งต้นที่สามครับพี่มงคลสยามกระถางหกนิ้วมงคลสยามสามร้อยบาท ต้นนี้เลยใบนี้ใบใหม่ฮาร์ฟครึ่งเขียวตัดแดงสวยๆครับพี่มงคลสยามกระถางหกกระถางหกกระถางหกนี่ ต้นนี้ฟอร์มนี้เลยสามร้อยบาทจ้ะมงคลสยามต้นที่สามนะครับต้นที่สามเนาะ number ที่สามใส่ tag ไว้เรียบร้อยพี่มงคลสยามต้นที่สาม หกนิ้วสามร้อยบาท สวยๆจ้า แล้วก็มีลูกไม้เมล็ดนะครับลูกไม้เมล็ดเนาะลูกไม้เมล็ดด่างเหลืองจ้ะเป็นลูกไม้เอ้ยไม่ใช่ขอไปครับพี่ต้นแม่เป็นลูกไม้เมล็ดอันนี้เป็นลูกไม้ผ่าผ่ามาจากแม่ที่เป็นเมล็ดอันนี้เป็นชิ้นผ่านะครับพี่ลูกไม้ผ่าลูกไม้ผ่า ลูกไม้ผ่าด่างสวยหน้าด่างเหลืองๆแบบนี้นะครับพี่เม็ดขาวแดง แจ่มๆนี่ใบล่าสุด เปิดเหลืองทองมาเลยสองร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วลูกไม้ผ่าด่างสวยนะครับต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งครับพี่ลูกไม้ผ่าสองร้อยต้นที่หนึ่ง แล้วก็ลูกไม้ผ่า ด่างสวยครับพี่อ่ะต้นนี้ต้นที่สองลูกไม้ผ่า สองร้อยบาทเช่นกันครับพี่พี่สองร้อยบาทเช่นกันลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นที่สอง นี่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาท หน้าสวยๆแจ่มๆกันเลยหน้าสวยๆแจ่มๆกันเลย ถัดมาเป็นต้นนี้ลูกไม้ผ่าเช่นกันครับพี่ ลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นที่สามจ้ะต้นที่สามฟอร์มกระถางห้านิ้วหลอดใหม่มาแล้วครับพี่รับประกันความด่างสวยแซ่บด่างเหลืองออกมาแน่นอนหลอดใหม่เนาะแจ่มจึ้งอ่ะนี่ให้ดูใบล่าสุดใบใบล่าสุดใบล่าสุด นี่ด่างเหลืองสวยๆแบบนี้เลยจ้ะลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นที่สามนะครับพี่เนาะต้นนี้ สองร้อยบาทกระถางห้านิ้วจ้ะฟอร์มเต็มฟอร์มเต็ม ลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นที่สาม สองร้อยบาทจ้ะ ถัดมาด้านนี้เป็น อ่านพเก้าด่างเหลืองๆครับพี่ต้นนู้นด่างชมพูอ่ะ มี ต้นนี้แล้วก็ใบนี้ด่างขาวคือตอนนี้เป็นนพเก้าที่ผมปลูกเลี้ยงฟอร์มกอมีสองต้นในกระถางนะครับพี่หน้าสวยๆแบบนี้เนาะ สองต้นในกระถางสองร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วนพเก้าหลายๆหน้าใครอยากได้แบบไม้ฟอร์มกอหลายหน้าในต้นเดียวในกระถางเดียวนะครับนี่แม่พี่ด่างขาว ด่างชมพู อ่าอันนี้ออกเหลืองอ่อนๆหน่อยอันนี้ด่างเหลืองเข้มๆพื้นใบแบบแดงกัดแดงสวยๆนะครับพี่นพเก้าเนาะ นี่นพเก้ากระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วสองร้อยบาทนะครับพี่สองต้นในกระถางเอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอกันเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอกันนพเก้าสวยๆจ้ะ อ่ะ ด้านนี้เป็นองค์หญิงทอฝันกระถางห้านิ้วครับพี่องค์หญิงทอฝันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ องค์หญิงทอฝัน กระถางห้านิ้วกระถางห้านิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ตอนนี้รวยล้นฟ้าครับพี่รวยล้นฟ้าแหมรูปนะรูปนาม รูปงามนามเพาะจะรูปนามเท่าแหละรูปงามนามเพาะรวยล้นฟ้าครับพี่รวยล้นฟ้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ กัดสีมาแล้วสวยๆกัดสีมาแล้วสวยๆรวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้า เออ ชื่อนี้ผมบอกว่าต้องมีติดบ้านนะต้องมีติดบ้านนะพี่ชื่อเพาะชื่อเพาะ <laughs> แล้วก็มีอสงไขยอสงไขยอันนี้ป้ายมาแล้วนะพี่แล้วก็ อ่าเอาไปเลี้ยงเอาไปปั้นต่อเดี๋ยวไปเอาไปเลี้ยงให้ออกหน้าชมพูต่อเนาะอันนี้คือน้องป้ายเขียวๆแบบนี้มาแล้วอสงไขยฟอร์มกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่ อสงไขยนะพี่หน้าสวยๆเลยต้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะอสงไขยนะพี่แต่หน้าชมพูเริ่มมาแล้วนะหน้าชมพูเริ่มมาแล้ว หน้าชมพูก็เริ่มมาแล้วอสงไขยต้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ นี่ความสวยน้องเริ่มมาแล้ว ชมพูหน้าชมพูเม็ดชมพู สงไขยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สองร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ ตรงนี้มี อ่านารีนารีนารีบูรพาครับพี่นารีบูรพาเนาะต้นที่สามแล้วกันเมื่อกี้ขึ้นหนึ่งสองไปแล้วอ่ะนารีบูรพาต้นที่สามหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วหน้าชมพูหวานสวยมากต้นใหญ่เด้ออ่ะมือสอดเลยสี่นิ้ว ใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนี่ครับพี่นี่ นี่เลย นารีบูรพาหน้าสวยต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามเนาะกระถางหกหกนิ้วหกนิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ ชมพูแป่นมากตัวนี้แป่นมากแล้วก็ศิลาหน้าทองอันนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันอ่ะ ศิลาหุ้มทองหน้าเหลืองทองสวยงามอลัมแท้เลยแต่ดึงต้นนี้กระถางหกนิ้ว สามร้อยบาทครับพี่พี่ศิลาหุ้มทองหน้าทองต้นที่สองเนาะต้นที่สองต้นที่สอง นี่ต้นที่สอง สามร้อยบาทหน้าสวยๆหน้าสวยๆอ่ะไม้ป้ายกันหน่อยป้ายแดง แดงอ่าเขียวตัดแดงครับพี่พื้นใบเขียวป้ายแดงสวยๆเยี่ยมตะวันจ้ะเยี่ยมตะวันกระถาง หกนิ้วหกนิ้วบอลมีแข้งนะครับพี่เนาะบอลมีแข้งจากอยู่ในตระกูลบอลกราบเยี่ยมตะวันสองร้อยบาท หกนิ้วจ้ะ นี่เยี่ยมตะวัน เขียวป้ายแดงเนี่ยป้ายเขียวตัดกันสวยๆจ้ะเยี่ยมตะวันเนาะ เยี่ยมตะวันสวยมากครับพี่สีจริงนี่ยิ่งสดยิ่งสด สีจริงยิ่งสดเลยเยี่ยมตะวันต้นนี้ มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรโอ้ใบใหญ่มากต้นนี้ <laughs> มณีล้อมเพชรสวยเด็ดต้นนี้ มณีล้อมเพชรอันนี้หน้าแผงนะครับพี่พี่หน้าแผงเนาะ หน้าแผงใบใหญ่มากเลยใบใหญ่มากเลยมณีล้อมเพชรต้นนี้ อ่ะกระถางห้านิ้วจ้ะพี่พี่กระถางห้านิ้ว สี่ร้อยห้าสิบบาทมณีล้อมเพชรหลอดใหม่มาแล้วจ้ะนี่ด่างออกมาแล้วเด้อนี่หน้าชมพูชมพูแบบนี้เลย ชมพูฮับฮาร์แบบนี้เลยจ้ะมณีล้อมเพชรอันนี้หน้าแผงครับพี่กระถางห้านิ้วเนาะ กระถางห้านิ้ว สี่ร้อยบาทหลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่ด่างไม่หลุดด้านนี้เป็นไม้กัดสีชื่อว่า อ่า อีกแล้วอะไรนะ สายสายพระเนตร สายพระเนตร <laughs> สตาร์ทสตาร์ทแป๊บนึงครับพี่กำลังอ่าประมวลผลอยู่ครับกำลังประมวลผลอยู่ <laughs> ข้อมูลกำลังเดินทาง สายพระเนตรกัดสีแล้วเรียบร้อยกระถางห้านิ้วครับพี่กระถางห้านิ้วนี่ฟอร์มนี้กัดสีแล้ว สวยตามรอยแม่ต้นแม่กัดสีแดงแป๊ดทั้งใบสวยมากอันนี้สีมาแล้ว นี่โอ้โห สีมาเกินครึ่งทางแล้วพี่เม็ดเม็ดเริ่มมาเนาะกัดสีแดงทั้งใบสวยมากอ่ะสามร้อยบาทครับพี่กระถางห้านิ้ว สายพระเนตรสายพระเนตรข้อมูลมาแล้วข้อมูลมาแล้วแม่กว่าจะโหลดได้ต้นนี้สตาร์ทไปแป๊บหนึ่งอ่ะสามร้อยบาทสายพระเนตรจ้ะกัดเม็ดสีมาแล้วสวยๆเลยต้นนี้แดงๆเลยครับพี่ นี่ สีในกล้องว่าแดงแล้วนะพี่สีจริงยิ่งกว่าในกล้องสีแดงแป๊ดเลยตอนนี้นี่ขนาดยังกัดไม่สุดนะสายพระเนตรเนาะอ่ะด้านนี้ ณเมืองนนท์หน้าทองมาแล้วจ้ามาแล้วใครถามหาอยู่ตอนนี้น้องเปิดใบใหม่มาแล้วสวยๆณเมืองนนท์ต้นนี้ครับพี่ณเมืองนนท์หน้าทองสวยๆฟอร์มกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเหมือนหลอดใหม่จะทองออกมาเลยนะเหมือนหลอดใหม่จะทองอ่ะดูใบใหม่ล่าสุดกันละกันใบนี้ นี่ เปิดด่างทองสวยแทบทั้งใบครับพี่แทบทั้งใบเนาะนี่ใบล่างออกชมพูหน้าชมพูทองเลยต้นนี้ณเมืองนนท์สี่ร้อยบาทจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหน้าทองสวยๆหน้าทองสวยโอ้โหถ้าแบบ ใบใหม่นะพี่ จะขึ้นมามุมนี้ครับมุมนี้องศามาแล้วผมวัดมาเป๊ะๆเลยยิ่งกว่าตลับเมตรฮันแน่ บอกเลยว่าสวยจัดต้นนี้สี่ร้อยบาทจ้ะณเมืองนนท์หน้าทองทองแบบนี้จ้ะ นี่ รุ่นนี้เขาหากันในควักว่าซ่าน <laughs> อ่ะไม่ใช่วงการพระเครื่องนะไม่รุ่นนี้เขาหากันในควักนะอ่ะสี่ร้อยบาทจ้ะณเมืองนนท์หน้าทองสวยๆ และตรงนี้เรนูนครครับพี่เรนูนครชั้นใบสวยๆแบบนี้ด่างทุกใบแจ่มๆกระถางหกนิ้วเรนูนครนะให้ดูด้านข้างครับพี่นี่ด่างทุกใบเลย ขึ้นแบบชั้นใบขึ้นเป็นขั้นบันไดเลยต้นนี้ เรนูนครเรนูนครสองร้อยบาทจ้ะสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วเนาะต้นนี้ชั้นใบสวยๆเรียงกันเป็นขั้นบันไดอ่ะให้ดูด้านข้างจะได้เห็นความด่างของทุกใบนะครับพี่เนาะด่างทุกใบไม่มีหลุดใบใบใบนี้เปิดด่างเหลืองมาเลยจ้าเหลืองทองสวยมาเลยเม็ดสีแจ่มมากเรนูนครสองร้อยบาท กระถางหกนิ้วต้นนี้ครับผมต้นนี้ครับผม และพรหมพิมาน ฟอร์มกอผมจัดไว้ให้พี่ๆแล้วเรียบร้อย เนื่องจากอยู่ในกระถางหกนิ้วที่บอกว่าฟอร์มกอนี่คือลงกระถางหกนิ้วไปสองต้นในหนึ่งกระถางครับพี่ฟูฟูเอาไปเลยครับพี่พรหมพิมานเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอกันสองร้อยบาทครับพี่อันนี้คือหน้าป้าย สวยๆทุกต้นเลยนะนี่ดูนี่ดูพี่ดูพี่ดู ผมนี่ผมคัดหน้าป้ายให้พี่เรียบร้อยหนีใบใหม่เห็นไหมไม่มีหลุดแม้แต่ใบเดียวเพราะว่าที่หลุดผมลงข้างรั้วไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยแล้วอ่าคัดแต่หน้าสวยๆมาขายจ้ะคัดแต่หน้าสวยๆมาแบ่งให้นะพี่เนาะคัดแต่หน้าสวยๆมาแบ่งให้นี่สองสามสี่บารมีบอน ชื่อนี้ไม่มีเสียครับพี่ไม่มีไม้ลุ้นครับพี่พรหมพิมานยังป้ายสวยจัดขนาดนี้เนาะ สองร้อยบาททุกต้นจ้ะพี่พี่พรหมพิมานนี่เลี้ยง ฟอร์มกอฟอร์มกอสองต้นในกระถางนะครับพี่ใบสวยแบบว่าป้ายสวยใบดกดุดันมากกระถางหกนิ้วนี่คือลดแล้วนะลดแล้วนะ ถ้าพี่ๆเอาไปก็ถ้ายังไม่รีบนะพี่เอาไปเลี้ยงต่ออีกสักหน่อยให้เขาใหญ่กว่านี้แล้วเอาลงกระถางสิบผมบอกเลยฟอร์มกอฟูสวยมากพรหมพิมาน พูดแล้วเจ็บเจ็บนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นไปซื้อมาต้นเล็กๆนะครับพี่ไซส์นี้เนาะต้นเดียวนะต้นเดียวนะหมื่นสอง <laughs> แม่พัน ไม่รู้ว่าคืนหรือยังอ่าแบ่งกระถางละสองร้อยจากกระถางหกนิ้วนี่พรหมพิมานฟอร์มกอ เอาไปเลี้ยงสวยๆจ้ะสองร้อยบาท อ่าสองร้อยบาทและปิดท้ายกันด้วยตรงนี้ครับพี่ปิดท้ายกันด้วยตรงนี้ อ่าพระไอ้ <laughs> จะพระจะพระธาตุแล้ว ตัวนี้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 หน้าแผง อ่ารัชโลธรรัชโลธรหน้าแผงนะครับพี่หน้าปกติเขาจะ พื้นใบชมพูเข้มแล้วก็ด่างชมพูเนาะอันนี้พื้นใบเขียวแล้วก็จะด่างออก อ่าเหลืองเหลืองนวลๆครับพี่จะออกมันจะไม่ออกมันจะไม่ขาวอันนี้ไม่ใช่ขาวนะพี่เนาะถ้าสีจริงนี่คือออกเหลืองเหลืองนวลๆนี่เหลืองเหลืองนวลๆถ้าขึ้นกล้องแล้วอาจจะขาวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่คือสีจริงออกเหลืองนวลๆแล้วก็จะมีด่างชมพูแบบนี้นะครับพี่ริ้วนี่เนาะ รัชโลธรหน้าแผงกระถางหกนิ้ว ต้นใหญ่สี่ร้อยบาทจ้ะ นี่ใหญ่มากนี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุด เปิดเหลืองทองมาเฉยแต่ว่าขอบใบก็ยังคงความแบบว่าชมพูเข้มๆอยู่ขอบใบหกนิ้วครับพี่ กระถางหกนิ้วรัชโลธรหน้าแผง สวย รุ่นนี้เขาหากันในควักเช่นกันครับพี่หน้าแผงหน้าแผงสวยๆหายากนะแบบนี้สี่ร้อยบาทจ้ะใบใหญ่ๆอ่ะมือสอดเลยมิสซีรีครับพี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่รัชโลธรหกนิ้วหน้าแผงสี่ร้อยบาทสวยๆจ้าโอเคครับพี่สนใจตรงไหนก็โทรได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องในเด้อสองสามสี่บาทและมีบอลสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า